สวัสดีค่ะพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่หน้างานแล้วเมื่อคืนนี้ไปนอนกับพี่แพงมานะคะ นี่เราหอหน้างานแล้วค่ะพ่อพ่อแม่แม่ พี่ๆนะคะตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่ งานกัน วันนี้นะคะเล่นอยู่ที่ ตลาดกินซ่ารังสิตนะ ตลาดกินซ่ารังสิต สาวน้อยลำเพลินโชว์เอ็กกับเพชรบ้านแพงนะคะพ่อพ่อแม่ บัตรหน้างานจักบาทวะ270 บาทวะ ใช่เลยพอแล้ว แบบวันนี้นะคะพ่อแม่สองเวทีเอ็กกันนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ โอ้ วงหนึ่งวงสองตอนนี้วงหนึ่งน่าจะเสร็จแล้วนะคะวงสอง หัวแต่ได้นั่งหลาน <laughs> ฉากถ้าได้ใส่ค่ะ เพราะมันแบบเหมือนมันอีบทันเฮ้ย พี่บ้า หน้าเหมือนผีบ้าจังเลยโอ้ย เฮ้ย กล้องหมอกเลยสวัสดีค่ะ ยังนะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เขาชี้ตามเฮา
รถท่านแม่กับไปเด้อระวังเด้อ
คือไม่ได้ขั้นสิไปท่าน เฮ้ย
กำลังสร้างมองข้ามไปก่อน
เออกำลังสร้างไว้มองข้ามไปก่อนเลย
รับสมัครคอนวอยนะครับ
แล้วสมัครคอนไว้เด้
ใช่ นี่ค่ะหัวหน้าคอนวอย
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทีมงานนั่งร้านคือโหดหลายค่ะ จักหน่อยอีตั้งนั่งร้านอีกเด้ ไปค่ะหอหลังหันตอนนี้จอกำลังจะขึ้นกันแล้วนะครับพ่อแม่แม่ โอ้พ่อ ให้หนูเฮ็ดยกซอยบ่ <laughs> ออกไปใส่เลยล่ะ รอดไปนี่บ่เฮา โอ้เขาเจ้าพากันนอนนี่ค่ะ ข้างถนน ให้ปลอดภัยในเวลาแต่บรรยากาศดีมาก
ฮัลโหลบาเฮมเร็วๆ
ฮะ
อุ้ยเต้นเต้นพี่นุ๊กอยู่นี่นะ เลิศมาก
แล้วเต็นท์หนูอยู่ไหนวะ
อุ้ยเธอรังฉันแล้วเนี่ย
อย่าลืมค่ะพ่อพ่อแม่แม่ สวัสดีค่ะ
เด็กน้อย
เฮ้เลย พี่มาถึงนานยังคะ เต็นท์หนูอยู่ไหนวะ มาหาเต็นท์ตัวเองก่อนค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอา หาเต็นท์ตัวเองไม่เจอ อ๋อเห็นแล้วพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ อยู่หลังตู้บนไฟพอดีเลย อันนี้เต็นท์ใครนี่ทำไมอยู่ข้างหนู สวัสดีค่ะ เฮ้ย
วันนี้มีใครมาหา
ไม่รู้ จะบ้า มาแล้วค่ะ ถึงเต็นท์แล้วเป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่เดี๋ยวหนูขอตั้งของก่อน พอดีหนูตั้งของแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าของบ่หลาย เออแต่ก็หลายอยู่ เอาพ่อแม่ดูลูกสาวตั้งของนะคะ เออ วันนี้เราจะใส่ชุด วันนี้สคริปต์จะเป็นยังไงพ่อพ่อแม่เราติดตามนะคะเพราะว่า ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง มันไม่เหมือนเดิมนะคะพ่อแม่ เอาออกไปก่อน ชุดไม่มีข้างล่าง
โอ้โอ้
เฮ้ย เอาเกือบออกมาค่ะ วันนี้เราจะใส่ชุดสีทองนะคะพ่อพ่อแม่ ชุดที่เดี๋ยวเอาออกไว้สองชุด
ครับ เต็นใครเนี่ย
เป็นคนที่สวยที่สุดในโลกค่ะ
ไม่ตรงปกเลย
คนที่สวยที่สุดในโลกคือหนู
โอ้ย
เป็น
คือว่าตรงปกเนี่ยอันรูปร่างนี่ เออ
เฮ้ยนี่เป็นใครอ่ะ
ฮะ
เธอมาดูนี่
คนที่สวยที่สุดในโลก เอาชุดออกมาแล้วค่ะพ่อพ่อแม่
วันนี้เวที24
เราต้อง
เราจะมาพา
ทำอะไรต่อไป เอาต้องมงกุฎออกมานะคะ
ฮัลโหล
พ่อแม่ไม่เห็นหนูหรอกนะตอนนี้ แป๊บนึงนะคะ ขอตั้งของก่อน เฮ้ย เอามาใกล้ๆดีกว่าเดี๋ยวพ่อแม่ไม่เห็น ค่ะพ่อแม่จะปิดคลิปดีกว่า ค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะพ่อแม่เจอกันนะคะ วันนี้เล่นอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิต2เวทีประชันกันนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยค่ะเด้อนานๆทีจะมีนะคะพ่อแม่มากันนะคะ เพราะว่าวันนี้บัตรคุ้มแน่นอน 270 บาท หรือถ้าบัตรกลุ่มปิดนะคะ ราคา 139 บาทนะคะพ่อแม่ อย่าลืมมากกันหลายๆกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ